สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจินตนายังจีน ครูโรงเรียนท่าชนะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร เป็นคุณครูอยู่ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปฏิบัติการสอนอยู่ในรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ ในฐานะที่เป็นคุณครูสอนรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ มีความคิดเห็นว่าเราจะมีวิธีการใดที่เราสอนโครงงานวิทยาศาสตร์แล้ว นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข เรียนรู้และค้นพบด้วยตนเองมากที่สุด และสามารถนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ตามศักยภาพของผู้เรียน ดิฉันจึงคิดรูปแบบการพัฒนารายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 8 ขั้นตอนค่ะ 1. ขั้นประเมินความรู้ เป็นขั้นที่ให้นักเรียนทบทวนความรู้เดิม เพื่อเป็นพื้นฐานของความรู้ใหม่ และเตรียมผู้เรียนให้มีความพร้อมในการเรียน 2. ขั้นความสนใจ มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความสนใจให้กับนักเรียน สามารถระบุปัญหาที่พบ โดยการสังเกตจากสถานการณ์ที่ครูสร้างขึ้น มีการเชื่อมโยงไปยังประสบการณ์เดิมของนักเรียน 3. ขั้นระดมสมอง เป็นขั้นที่ให้นักเรียนทำความเข้าใจกับปัญหา กระตุ้นให้นักเรียนสร้างคำถาม นำไปสู่การกำหนดประเด็นที่จะศึกษา 4. ขั้นแสวงหาความรู้ เป็นขั้นที่ให้นักเรียนศึกษาเอกสารเพิ่มเติม ค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น อินเทอร์เน็ต เอกสารใบความรู้ และหนังสือต่างๆ 5. ขั้นการออกแบบและสะท้อนการออกแบบ มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้นักเรียนออกแบบ ทำงานเป็นขั้นตอน และสะท้อนการออกแบบ เพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนและปรับปรุงการออกแบบ 6. ขั้นสร้างนวัตกรรม เป็นขั้นที่ให้นักเรียนสามารถจัดเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ ลงมือปฏิบัติ และการเก็บรวบรวมข้อมูล 7. ขั้นนำเสนอและวิพากษ์ เป็นขั้นนำเสนอผลงาน และเปิดโอกาสให้ผู้อื่นแสดงความคิดเห็น ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับผลงาน ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนได้ทบทวน และพิจารณาปรับปรุงผลงานให้ดีขึ้น 8. ขั้นสื่อสารนวัตกรรมสู่สังคม มีจุดมุ่งหมายเพื่อนักเรียนสรุปผล และเผยแพร่ผลงานต่อสังคม
งานด้วยกันนะครับ
ครับสำหรับรางวัลเหรียญทองเหรียญแรกนะครับ ได้แก่โครงงานเรื่อง
เรื่องไหนครับ เรื่องไหน เหรียญทองเหรียญแรกนะครับ เป็นน้องๆที่มาจากโรงเรียนที่เพิ่งประกาศไปเมื่อสักครู่ครับ
โครงงานเรื่องการพัฒนาเตาปิ้งย่างอัจฉริยะ โรงเรียนท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ซึ่งผู้ร่วมโครงงานนะครับ ได้แก่เด็กชายทิติวัฒน์ศรีแก้ว เด็กหญิงปิยวรรณเสือนาค และเด็กหญิงสิรินพรโพลังกาครับ อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ได้แก่อาจารย์จินตนายังจีนครับ ซึ่งน้องๆนะครับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน 4,000 บาท เกียรติบัตรและเหรียญทองครับ
โดยนี่คือน้องๆนะครับเหรียญทองเหรียญแรกนะครับที่จะเป็นตัวแทนของสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์เข้าแข่งขันในระดับประเทศต่อไปนะครับกับผลงานเรื่องการพัฒนาเตาปิ้งย่างอัศจรรย์นะครับจากโรงเรียนท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะคะเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญนะคะที่ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะดังนั้นถือว่าเป็นรูปแบบท้าทายของครูผู้สอนที่จะต้องวางแผนรูปแบบการจัดการเรียนรู้นะคะซึ่ง รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ในส่วนของโครงงานเป็นฐานหรือ Project Based Learning ของคุณครูจินตนายังจีนนะคะถือว่าเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะที่ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ คิดนะคะได้อย่างอิสระเลยนะคะบนกรอบของ สภาพแวดล้อมในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้สืบค้นข้อมูลด้วยตนเองนะคะซึ่งจากการสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองของนักเรียนอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนักเรียนก็ได้รู้จักการ เชื่อมโยงความรู้นะคะระหว่างความรู้เดิมที่นักเรียนมีอยู่นะคะกับความรู้ใหม่นะคะจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มเติมกับเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะนักเรียนยัง ได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์นะคะจากที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะซึ่งจะเห็นว่าการรูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะตัวของโครงงานเป็นฐานเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยมีทักษะกระบวนการต่างๆที่สามารถจะต่อยอดในการดำรงชีวิตประจำวันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบการสื่อสารการใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าหาความรู้นะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจและน่าชื่นชมค่ะ
จากการที่ใช้องค์ความรู้ต่างๆในการปฏิบัติงานส่งผลให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะทุกมิติและก็ได้รับเชิญเป็นวิทยากรทางวิชาการให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิกในองค์กรอย่างต่อเนื่องดังนี้ค่ะ เป็นวิทยากรในโครงการเสวนาวิชาการนานาชาติเพื่อขับเคลื่อนการศึกษาที่มีคุณภาพตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมการประชุมเสวนาความก้าวหน้าในวิชาชีพครูสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาณห้องประชุมราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ เป็นวิทยากรรับเชิญร่วมถอดบทเรียนและร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสตาร์ฟิต วิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างกลุ่มผู้นำองค์ความรู้สู่การเปลี่ยนแปลงด้านการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในภาคใต้ เป็นวิทยากรรับเชิญเสวนาประเด็นเจาะลึก PA ครูเชี่ยวชาญในรายการห้องเรียนอารมณ์ดี